สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya chanel ค่ะพี่น้อง วันนี้จะพามากินเมนูยำค่ะพี่น้อง วันนี้จะพามากินยำไส้ตันค่ะ วิธีทำลงให้แล้วค่ะพี่น้องนะคะ ส่วนผสมต่างๆก็จะมี วิธีทำเดี๋ยวเฮ็ดให้แล้วค่ะพี่น้องค่ะ จะบอกไปก็เสียเวลานะคะ แต่คร่าวๆก็มีแตงกวา หอมแขก แล้วก็มะเขือเทศ ใบขึ้นฉ่ายนะคะ ส่วนผักก็จะมีโหระพาค่ะ ผักแพวด้วยค่ะพี่น้อง ถ้ามีค่ะ บ่ได้ค่ะ ผักสลัด แล้วก็อันนี้คือผักสลัดอีหยังบ่ฮู้ค่ะพี่น้อง เอิ้นผักน้ำหรือผักอีหยังนี่แหละค่ะ ผักภาษาฝรั่งเนี่ยเอิ้นบ่เป็นนะคะพี่น้อง มาค่ะ รสจัดจ้านแซ่บถึงใจค่ะ กินแต่ข้าวปุ้นหลายพี่น้องสิเบื่อค่ะ เปลี่ยนพามากินยำบ้างค่ะ วิธีทำสูตรเด็ดของเราลงไปให้แล้วเรียบร้อยค่ะ ผักนี่แก คำใหญ่ๆค่ะ โหระพา มะเขือเทศ ใส่น้ำปลาร้านำจักหน่อยหนึ่งนะคะ แซ่บสำหรับคนมักปลาร้าคือยาวนะคะ มาค่ะพี่น้อง ผักแพว มื้อใดก็พามากินมุมนี้นะคะ เป็นหยังค่อยเด็ดกินสิคะพี่น้อง มันแก่ เอาก้านไปเสียบก็ติด ไปซื้อในห้างแพงไปยังไงคะ กินกับผักแพรวแซ่บ คล้ายๆกินกับไผ่ลูกเนี่ยค่ะพี่น้อง มันดับคาว มะเขือเทศขึ้นฉ่าย หอมแขก กินผักหลายๆดับคาวค่ะ ไปไล่แมวค่ะพี่น้อง แมวเหย้าเป็นแมวดำ เป็นแมวตัวเมีย แมวผู้บ่าวเป็นแมวขาว ขาวทั้งตัวเลยนะพี่น้อง มาหากัน ก็ฮ้องไห้ใส่กันเลย แมวก็มีความฮัก บอกไปมากกับศีรษะของแมวเลยพี่น้อง แต่ว่าอยู่บ้านหลังนี้มีความฮักบ่ได้ เจ้านายลาวบ่ชอบ แซ่บคัก คิดฮอดแม่ แม่ลาวมัก สมัยลาวฟันดีๆ ค่ะ พาไปกินหมูกระทะ อยู่แถวราศีค่ะ เขาก็จะมีไส้ตันให้ ตักมาให้เรากิน โอ้ย เรากินดีๆ ค่ะพี่น้องนะคะ สมัยฟันดีเลยพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้ก็เฒ่าชราไปหมดแล้ว ก็กินบ่ได้ค่ะ ผัก ผักแพว เสื้อตัวเก่าเลยค่ะพี่น้อง กับคลิปกินข้าวปุ้น พี่น้องสิว่า บางคนบ่ทันได้เบิ่งเปิดมาเห็นแต่เสื้อก็สิคิดว่าเป็นเมนูเก่าบ่แม่นเด้อค่ะ เพราะว่าตัวนี้มันใส่สบาย อากาศร้อนๆนะคะพี่น้องเยอะก็เลยมักใส่ดูๆบ่อยๆ แต่ว่าซักอยู่เลยค่ะ พี่น้องแซ่บ ใส่แตงกวาลงไปน้ำนี่กินแล้วก็รสชาติคล้ายๆกับตำแตงเลยค่ะ ตรงนี้จะเหนียวสุด มันม่วนบ่ได้ ขอโทษขออภัยค่ะ มันม่วนบ่ได้ค่ะพี่น้อง มันแข็งต้องเด็ดกินค่ะ ผักอีหยังนะ เดี๋ยวคิดออกอยู่ แต่อย่าเอิ่นซื้อบ่ถือ มันเป็นแบบซื้อฝรั่งอ่ะพี่น้อง จำได้แต่ลงท้าย77นี่นะคะ อิหยังหู กินแล้ว ระบบย่อยทำงานคัก พี่น้อง มันจะเป็นคลิปที่ยาวเกินไป เอาส่ำนี้ก็แล้วค่ะ อีกสามชิ้นไว้เล็มทีหลังค่ะ ไปแล้วค่ะพี่น้อง กินผิดพลาดประการใด กินบ่เรียบร้อย ขอโทษขออภัยหลายนะคะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ